ก็สวัสดีนะน้องๆทุกคนนะครับผมอยู่กับผมอีกเช่นเคยนะ BEDE HD นะครับอ่าอ่าวันนี้ผมก็จะมาแจก mod อีกเช่นเคยนะครับผมเป็น mod อ่าแผนที่ไอเอ่อ gta v นะครับผมอ่าแบบ gta v เลยนะครับผมนะครับเหมือน gta ห้าเลยนะครับผมเอา mod gta ห้ามาใส่ให้เลยนะครับผมใครที่ชอบหรืออยากเปลี่ยนมุมมองในแผนที่ก็อ่า <coughs> เข้ามาโหลดได้นะครับผมนี่ไงครับผมมาดูกันนะฮะนี่สวยไหมนะฮะเหมือนไอเหมือน gta v เลยนะครับผม mod ตัวนี้นะครับผม mod แผนที่นะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้โหลดนะครับผมน้องๆก็ไปโหลดกันนะฮะแล้วก็มีคลิปท้ายคลิปอีกเช่นเคยนะครับผมคลิปลงนะครับง่ายๆนะครับผมเดี๋ยวพี่แคปรูปแล้วกันนะฮะนะครับผมครับโอเคนะฮะเดี๋ยวจะมีท้ายคลิปที่อ่ามาแจกนะฮะนะครับผม <coughs> โอ้ยไอไอไอนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันว่าลงแบบไหนนะครับผมเดี๋ยวจะอธิบายให้มันครบชุดเลยนะครับผมอ่าเข้าไปโปรแกรมเหมือนเดิมนะฮะโปรแกรมเดิมนะครับนี่มันเป็นหน้านี้นะครับหน้าดาวน์โหลดนะครับเราต้องอ่าลิงก์ไอตัวตัวที่เราโหลดมานะครับมันจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับเราก็กดเข้าไปเลยกดวิวเข้าไปเลยนะครับผมกดเข้าไปอีกนะครับผมอ่าเราจะเห็นสองตัวนี้นะครับผมแล้วก็ copy นะครับตามพี่เลยนะครับผมกดกลับไปนะครับผมแล้วก็เข้าไป Android แล้วก็ Data แล้วก็หาอ่า จี ที เอ Rockstar นะครับกดเข้าไปไฟล์อ่าแล้วก็เข้าไป Text บี ดี นะครับผมแล้วก็กดวางตรงปุ่มสีเขียวข้างล่างนะนะครับแค่นี้จบนะครับผมง่ายๆนะฮะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย